สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเข้าสู่ช่องสไตล์บาวุฒครับคลิปนี้ครับได้มีโอกาสพาพี่น้องมาชมสวนพริกครับพี่น้อง เพิ่นปลูกพริกส่งเมืองนอกครับพี่น้อง สวนบักใหญ่ครับ เดี๋ยวตามสไตล์บาวุฒเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยครับพี่น้อง ปานกับอยู่ญี่ปุ่นครับพี่น้อง ปานกับอยู่เมืองนอกเลยครับเป็นสวนครับ มีพริกแน่ครับมีแตงนะครับพี่น้อง โอ้มียามเฝ้าประตูนำครับพี่น้อง ก่อนสิเข้าภายในสวนก็ต้องผ่านประตูสามประตูพี่น้อง ป้องกันเชื้อโรคครับ เข้าไปแล้วก็ต้องล้างไม้ล้างมือให้มันเรียบร้อยครับพี่น้อง ฉีดแอลกอฮอล์ครับ ฆ่าเชื้อก่อนครับจึงเข้าได้ครับพี่น้อง เพราะว่าสวนเพิ่นส่งเมล็ดออกเมืองนอกพุ่นนะพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องมาฮอดมาฮอดแล้วครับ จักเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่นก่อนครับเพิ่นเฮ็ดหยังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังเฮ็ดหยังครับนี่ครับ
เออผสมหมกเพชรครับมัน
โอ้ เป็นหยังคือได้ผสมเนาะครับ
เออเพราะว่าเพิ่นต้องการ เป็นเม็ดพันธุ์นะเราต้องเอา เกสรของตัวสายพันธุ์อื่นมาผสมกับสายพันธุ์นี้ที่เขาเตรียมไว้ให้
อ๋อครับครับ
ครับ
เอ้ย เอ้ยเจ้าของเพิ่นนี่ คนใดเนาะครับนี่
ผมนี่แหละครับ
โอ้นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับ อยู่นี่เองครับ อ๋อนี่เนี่ยซื้อครับพี่น้อง อันนี้ปลูกเอาเมล็ดมันเนาะ
ครับผม
ผสม ผสมฮอตตอนใดจังโมง
เออ เพิ่นเอาองศามันความร้อนมันบ่ให้เกิน เกินเท่าไหร่วะเกิน สามสิบ
เออ
เพิ่นบ่ให้เกินสามสิบองศา มันจังติดเม็ดดีเพิ่นว่า
โอ้ อันนี้ค่าแรงเนี่ยมือจากบาทนี่
อืม ค่าแรงจ้างคนบ่มื้อหนึ่งก็สามร้อยนะครับค่าแรงขั้นต่ำปกติ
อ๋อเออก็โอเคเนาะ
ครับ ค่าแรงขั้นต่ำ
บ่ถูกบ่แพงพอดี
เรทไปก็มี คิดเป็นรายชั่วโมงให้และบางเทื่อมันงานเร่ง
เดี๋ยวเลาะไปทางนี้เบิ่งกันด้วย
อืมเลาะเลย
โอ้งามงามงามพี่น้อง <coughs> ปานเขาอยู่เมืองนอกพุ่นแหละครับ
ถามแน่ผู้แค่ก็ได้สัมภาษณ์ผู้หนึ่ง
<laughs>
ยากแค่ง่ายเจ็บหลังมืออยู่บ่
เออ มันมีหลายแผนก มันมีหลายแผนก นี่
น้องแป้ง
อันนี้แผนกอย่างน้อนี่
อย่าทำ
ฮะ แผนกอย่างนี่
แผนกแคะดอกค่ะ
โอเคดอก คุณนะ ไปด้วยไปด้วย โอ้หาอย่างก็หาคักแท้เดี๋ยวนี้ ฮะ
หาดอกมันบานจ้ะ
โอ้หาดอกมันบาน
ดอกมันใกล้สิบาน
แล้วเด็ดออกหมดเลยไหน
แคะกลีบมันออก
โอ้แค่ขีบมันออก
เอาไว้แต่เกสรมัน
โอ้ หลายอย่างเนาะ
จ้า
เออที่อันมัดเอนี่ไว้นี่มัดไว้เห็นอย่างนี่ นี่
หมายมือมันจ้ะ
โอ้บาย เวลา ว่าตัวใดมันนะนะบ่
สีประจำวัน
โอ้ สีแดงสี สีเหลือง ก็เป็นปุ่ม <laughs>
มีหลายสีหลายมื้อ
มีละสี เอาขวดหยังซะนะ
ขวดนมกับแอลกอฮอล์ไว้จุ่มเข็ม
บ่ <laughs> ฆ่าเชื้อโรค
ฆ่าเชื้อ
โอ้ยมึงดูพี่น้องเพื่อสิ เพื่อสิเป็นตัวเงินเป็นทองมันบ่ได้ธรรมดาครับ
มีดอกแก่นะ มันบ่มีก็บ่ได้แค่ดอกมัน
เออ
เออ สีนั้น
อืม คือว่าตัวที่เคออกเนี่ยเก็บไว้ได้แม่นบ่
ตัวที่แค่ออกนะคือยานฝุ่นตัวนี้มันแตกมาใส่เกสรตัวแม่
โอ้
ถ้าตัวนี้ยังมันสิบ่ได้ มันสิผสมกันกับตัวพ่อ
เอ่อต้นหนึ่งนี่สิไว้จักไว้จักลูกบัดนี้
ประมาณ สิบ
ได้นะ
สิบเจ็ดสิบแปดถ้าหลาย
อืม
แล้วแต่เพิ่นละจับให้สองชั้นผสมเอาชั้นนี้กับชั้นเทิงนี้
โอ้ โอ้เจ้าของสวนมาทางใดแล้วเนาะบัดนี้ เหี่ยแล้ว เดี๋ยวไปถามเจ้าของสวนก่อนครับพี่น้องบัดนี้ เพิ่นได้ปีแล้วเท่าใดเนาะ
บ่สีแดงเลยหนังเนี่ยไม่สีชมพู
ดีได้ปีนี้มันบ่เค็มคือปีกาย
อืม
ปีกายชมพู่มันก็เค็มแฮง
ปลูกมาจักปีแล้วนี่ครับ
ห้าปีครับ
ห้าปีแล้ว
ครับ
ป่า แปลว่าปลูกมาหึงแล้วเนาะ
ก็ ก็พอสมควร บ่หึงปานใดบ่บ่คือทางอื่นทางอื่นหึงกว่านี้เป็นซาวปีเลย ทางเราพวมเห็นพวมรู้จัก
บัดนี้รายได้ต่อปีเด้ ได้หลายอยู่บ่ครับ
รายได้บ่บางปีก็ได้ หลายอยู่บางปีก็บ่ได้หลายปานใดแล้วแต่สายพันธุ์มัน
โอ้
ปีที่แล้วก็ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเนาะแม่ลำเพียน มันก็เป็น
แล้วแต่อากาศนะ
โลโลเจ็ดพันสามเมื่อปีแล้วนี่ ในมันฮะ
แล้วแต่
โลหนึ่งเจ็ดพันสาม
ภูมิแต่ละปีด้วย
เออ โลเจ็ดพันสามปีแล้วมันก็ได้เท่าไหร่ได้เซา ส่งบริษัทเขาเซาเก้าโล เพื่อเขาไปคัดเป็นอย่างมากก็เหลืออยู่ เหลืออยู่สักเจ็ดโลบ่
ครับบัดนี้ลง
หักหนี้หักสินแล้วเหลืออยู่ว่าง ว่างแสนเจ็ดนี่แหละปีแล้ว
เอ่อลงทุนนี่เขาลงให้หรือแนวใด
ทุนกะเขาลงให้ ทั้งฝุ่นทั้งปุ๋ยทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างเลย
อ๋อบริษัทลงให้หมด
เออเออแม่นหมด
โอ้
แล้วก็แรงงานนี่ก็บริษัทก็ให้ค่าจ้างนำ
ครับ
แบบว่าเพิ่นโอนมาให้ก่อนมาจ้างคนนะ
โอ้ครับครับครับ
คือปีนี้เพิ่นก็โอนมาให้ก่อนก็สองหมื่น
สองหมื่น
เอามาจ้างแรงงานนี่นะ
ครับ
แล้วก็พอเราขายเม็ดแล้วเพิ่นจังหัก
หักเอาทีหลัง
กับเป็นต้นทุนเลยหั้นนะ
โอ้หักเอาทีหลัง
อืมแบบนั้นได้
ครับครับ
ปีนี้ก็ได้เป็นพันธุ์พริกหยวกอันนี้บ่บ่คือปีแล้วนี้ปานใดเพิ่นว่า
โอ้ มันมันมีหลายสายพันธุ์เนาะ
แม่นมีหลายพันธุ์ตัว
มันบ่แม่นแต่
เฮ็ดแนวเก่า
อืมตัวนี้ราคาเพิ่นว่าแพงกว่าปีแล้วนี่จักหน่อยอยู่ตัวนี้แปดพัน แปดพันสองบ่แม่
โอ้
แปดพันสามตัวนี้ปีแล้วนี่เจ็ดพันสาม
อ่าอยู่ในบ้านเราเนี่ยมีจักสวนนี่ครับเนี่ย
เอ่อถ้าของบริษัทนี้ก็มีแต่ของผมส่วนเดียว
โอ้แต่ว่า
แต่ก็มีหลายบริษัทที่ส่งเสริมแบบนั้นก็บ่ได้กางมุ้งเลยครับ
ครับ โอ้
อีกสี่ห้าสวนนะก็บ่ได้กางมุ้งแต่แบบนี้มันกางมุ้งราคามันก็สูงแน่
ครับครับ ตื่นดึกลุกเช้าเนาะ
โอ้บ่ให้เว้าอายแทบสิบ่ได้นั่งพู้นแหละ
<laughs>
<laughs> มื้อเช้านี้ก็มาแต่ตีสี่
อืม
ว่ามาเฮ็ดให้มันแล้ว
เอา
เพราะว่าดอกมันออกก็ต้องเฮ็ดให้มันแล้วๆถ้ามันบ่แล้วแล้วก็บ่ทันมันสิเสีย
ครับ เอามีท้อแต่ไม่ถอยเนาะสู้สู้สู้
เออแบบนั้นแหละ
ท้อได้แต่ห้ามท้อ
ครับงามแต่แท้โอ้
นี่หัวหน้าก็เร่งอยู่ให้ให้แล้วก่อนปีใหม่ผสมเพิ่นว่า
<laughs>
สิทันเพิ่นอยู่บ่
เพื่อได้เก็บมากมันนี่ก็เดือนหยังเนาะ
ประมาณเดือน
เมษาฮอดบ่
บ่บ่ฮอดบ่แม่บ่ฮอดเมษาเด้เนาะเก็บหมากมันเนาะ
บ่ฮอดได้เนาะมีนาบ่ประมาณนี้เนาะ
มีนาประมาณมีนานี่แหละ
อืม
เพิ่นว่าเป็นสุกเหลืองอันนี้
สุกเหลือง
อืมเปลือกมันสิเป็นสีเหลืองๆคือคือพรมแบบนี้แหละนี่
แต่ว่าหน่วยอ่อนที่มันตกเกตก็กินได้เก่า
หลายคือเก่า
เออ
เป็นพริกหยวกสุกเหลืองเพิ่นว่าเพิ่นบอกให้แต่เท่านั้นข้อมูลเพิ่นบ่ค่อยหลาย
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ผสมสายพันธุ์นั้นข้ามมาสายพันธุ์นี้มันก็มันก็เลยบ่แน่ชัดเรื่องอันเรื่องว่ามันสิเป็นทรงแบบใดแบบใดหั้นนะเพิ่นก็เพราะว่าพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์มันก็แต่ละปีมันบ่ซ้ำๆมันก็เลยให้ให้ข้อมูลได้บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใด
อืมเปลี่ยนพันธุ์คู่ปี
เออเพิ่นเปลี่ยนพันธุ์คุปีเราต้องการความบริสุทธิ์ใช่ปะ
อ่าขอบคุณหลายๆครับที่มาให้ชมสวนครับมื้อนี้ครับ
ครับผม
มีหยังให้ฝากทางพี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่บ่ครับนี่
ก็มีฝากอยู่ครับอยากฝากไอ้ช่องครับช่องช่อง YouTube ของผม
โอ้ครับครับ
ครับผม พวกผมเฮ็ดกันไว้กับน้องก็มีช่องไอ้ยกแปลงซิ่งครับที่เฮ็ดแปลงอันนี้แหละครับนี่
อ๋อครับครับ
เนี่ยแปลงนี่
นี่ โอ้อ่ะ
หมายความว่าปลูกพริกนำแล้วก็รับรับรับยกแปลงพริกนำแปลงปลูกแตงปลูกพริกยกหมดครับเฮ็ดเบิดเลย
อ๋ออ่าครับ
ครับ
ครับพี่น้อง
สนใจก็มาติดต่อมาผ่านช่องทางของของช่อง YouTube ผมก็มีครับไอ้ยกแปลงซิ่ง Channel ครับมันมีอยู่
ครับอ่าพี่น้องฝากหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ยกแปลงซิ่ง Channel ครับ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับผม เดี๋ยวติดตามต่อคลิปหน้าครับ ช่วงเก็บหมากเลยครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายชมบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง
แล้วจะมาเบิ่งว่ามันสุกเหลืองเนาะ
ครับครับ คลิปนี้สวัสดีครับ